สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ เจ จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับ อันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเรียนผลิตภัณฑ์ ก็คือเป็นพลอยเพทายสีฟ้านะครับ จากกัมพูชานะครับ ก็จะมีความสวยงามมากครับ ก็คือเป็นเนื้อแก้วเนื้อใส แล้วก็มีไฟเต็มทุกทุกทุกเม็ดนะครับ เหมาะสำหรับทำเครื่องประดับ ทำแหวน ทำสร้อย ทำกำไลนะ ก็จะสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นของเก่าแก่เก่าเก็บนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็ไม่ค่อยจะมี มีของแล้วนะฮะ ตอนนี้บ่อก็ปิดไปหมดแล้ว อันนี้ที่นำมาเรียนเสนอก็เป็นของเก่าเก่าเก็บ ครับสำหรับเรื่องเอ่อชะตาราศีเนี่ย พลอยสีฟ้าจะเหมาะกับ ตรงกับผู้ที่เกิดวัน วันศุกร์ วันศุกร์นะครับ นะ ส่วนรัตนชาติที่บริวารที่ถูกกับวันศุกร์ก็ได้แก่ไพลินสีน้ำเงิน แล้วก็นิล ส่วนรัตนชาติที่เป็นกาลกินีวันเกิดก็ได้แก่โทนสีม่วง สีม่วงก็น่าจะเป็นอเมทิสอะไรเงี้ยนะครับ จะไม่ถูกกับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ครับ ส่วนสีของของพลอยนะฮะเขาก็จะมีพลังในการบำบัดรักษานะครับ ก็ผู้รู้ก็ได้บอกไว้ว่าความหมายของสีฟ้าก็คือสีแห่งสติปัญญา มีคุณสมบัติในการดึงเอาความปรารถนาและความหวังออกมาจากจิตใต้สำนึก ช่วยผลักดันจิตใจให้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายของชีวิตได้ และก็ลดความสับสนในจิตใจของเรานะอันนี้คือคุณสมบัติของพลอย เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความมั่นคง แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน สามารถเปิดประตูแห่งญาณอย่างรู้ กระตุ้นให้นำเอาความรู้สึกภายในจิตใจ และก็มาพิจารณาร่วมกับเหตุผลและความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้น สีฟ้าเป็นสีเย็นจึงช่วยในการป้องกันเชื้อโรค สมานบาดแผลที่เกิดจากความร้อน ไฟไหม้น้ำลวกเป็นต้น และก็ลดไข้ด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็คือพลังของสีของพลอยนะฮะที่จะเข้ามาสู่ในตัวเราตลอดเวลา ครับ สีฟ้าก็ได้ สีครามก็ได้แก่อะความารีน เทอร์ควอยส์นะเพทายนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือพลอยเพทายนะสีฟ้า จากกัมพูชานั่นเอง ครับ ครับสำหรับผู้ที่สนใจจะนำไปทำเครื่องประดับก็ติดต่อมาโดยตรงครับผมจักรพันธ์ สุกิจสันติชาติเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก แปด ส่วนหน้าเว็บไซต์ก็ เจ ขีดกลาง จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับครับขอบคุณมากครับ